ผมอะพอหวีเข้าทรงปุ๊บเขาบอกพอแล้วจบเพราะเขาต้องการทรงนี้ เห็นไหม
ครับ
บางทีเขาสั่งอะตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแต่พอเราตัดไปแล้วอะผมมันเข้าทรงเขาอาจจะพอก็ได้มันอาจมีการเปลี่ยนทรงระหว่างที่เราทำงานก็ได้เห็นไหมยุคใหม่ๆมันจะเป็นอย่างนี้มันไม่ได้ตายตัวว่ามาถึงคุณต้องตัดเท่านั้นตัดเท่านี้ไม่มีแล้วยุคใหม่ๆนี่นะตัดตามความพึงพอใจของลูกค้านะไม่ใช่ของช่างนะ
ครับ
แต่ช่างมีหน้าที่นำเสนอไปแค่นั้นเองถ้าลูกค้าพึงพอใจทุกอย่างจบให้ไปจบที่ลูกค้าอย่าจบที่ความคิดเรา
ครับ
จำข้อนี้ไว้เลยนะถ้าเมื่อไรจบที่ความคิดเราปุ๊บอ่ะบางทีมันไปเรื่อยเฉยอย่างเช่นเนี่ยทรงอ่ะมันเสร็จไปแล้วแต่ความคิดเราอ่ะ เฮ้ยมันยังไม่สวยว่ามันยังไม่ได้เราก็ใส่ไปเรื่อยเลยไปไปมาเกิดอะไรขึ้น พังเขาเรียกงานพังเกิน
ครับ
เพราะนั้นให้จบที่ลูกค้า เสร็จปุ๊บลูกค้าดูนะครับดูซ้ายดูขวาแล้วหมุนให้เขาดูโอเคไหมหรือไม่ก็มันมีกระจกอ่ะสมัยก่อนมันจะมีกระจกข้างหลังแต่เราไม่มีเราอาจจะเป็นการถ่ายรูปหรือไม่ก็เอากระจกอ่ะมาส่องให้ลูกค้าดูงี้ก็ได้ยุคใหม่ๆนะ หน่อยลูกค้าดูนะครับดูซ้ายดูขวาพอไหมครับด้านหน้าออกอีกไหมด้านบนออกอีกไหมถามเขา พอเขาบอกทุกอย่างโอเคจบ เสร็จเก็บตังค์ได้ถ้าเขายังเดี๋ยวด้านข้างขอนิดหน่อยนึงของพูดนิดหน่อยเนี่ย
ครับ
มันจะต้องมาเช็คตรงนี้ถึงเมื่อกี้อะวอพอวอตัดเสร็จปุ๊บวอปลดผ้าเสร็จแล้วครับเนี่ยนั่นเขาเรียกยังไม่เสร็จอันนั้นอ่ะช่างรีบเพราะลูกค้ามารอเยอะช่างจะเอาตังค์ ไม่สมควรจะมาถามลูกค้าก่อนโอเคไหมดีไหมให้จบที่ลูกค้าอย่าจบที่เรานะโอเคเอาอันนี้ถือว่าจบโอเคหล่อเฟี้ยว ใช้ได้ปลดผ้าให้ลูกค้าได้ทายแอลกอฮอล์ให้ยัง
ผ่านแล้วครับ
โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นงานของช่างวอนะฮะการันตีคุณภาพนะครับจบได้จริงนะครับผมทรงนี้นะฮะทรงอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค อ้าวปลดผ้าลูกค้าลงได้เรียบร้อยเดี๋ยวต้องใช้เก้าอี้ มาทางนี้นะฮะอันนี้ก็มาลุ้นช่างเต้นะฮะ
ขอบคุณครับพี่ชาย
ไปกินกาแฟกันได้ไปสั่ง พักยก1 ชั่วโมงผ่านไป <coughs> หาอันนี้ก่อน หาที่ตั้งก่อน เดี๋ยวไงดีวะ มุมนี้ เอามุมนี้ดีกว่า หาที่ตั้งกล้องยากเหลือเกิน ใช้มา ห้ามหน้าคว่ำนะ ลากเก้าอี้มาก่อน อ้าวมาเลยครับผม เก้าอี้ไม่พอซะแล้ว
ต้องเพิ่มต้อง
เอ๊ะไปซื้อวะ จะหาเต้ชุดที่แล้วอะอย่างนี้เหมือนกันเลย ลูกค้ามาแล้วไม่มีเก้าอี้ พี่วิ่งไปร้านเลย ซื้อเก้าอี้ตัวหนึ่ง <laughs> ซื้อตอนนั้นเดียวนั้นเลยกูจะเอาตอนนี้
ไม่พอจะเอาเลย
ไม่พอช่าง9 คนอะบ้าบอ มาทำไมดีจัง เก้าอี้ไม่มีอะ
ลูกค้าเข้าร้านมานี่
ลูกค้าเข้าร้านไม่มีเก้าอี้นั่งให้ลูกค้าคือไม่ช่างว่างไงช่างว่างอยู่แต่เก้าอี้ไม่พอไง
แทบจะปิดประตูออกไปเลยอะ
วิ่งไปเลยนะหน้าปากซอยนะมีอยู่ตัวหนึ่ง ยกกันเลยสามล้อลากกันเลย ซื้อตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลย
ลูกค้าเข้ามานึกว่าคนเต็มร้านแทบจะปิดประตูออกไปเลยนะพี่ช่างเยอะ
มีแม่ค้างงเลยอะไรนะพี่จะเอาตอนนี้เหรอเดี๋ยวนี้เลยลูกค้ารออยู่ เท่าไรเพิ่มอีกเท่าไร พอไหม
80เหลือ20
เอาเหลือแล้วเอาคืนเอาคืน <laughs> ขอบคุณครับ อ่ะนี่เต้นะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
มา เราเอาทรงอะไรกันดี
สั้นๆนี่
นะสั้นๆนี่แก้ว เหมือนเดิมเหรอ
อืม
ข้างเข่าไหม
สั้นๆอ่ะ พี่
เอาเงี้ย
พี่ตัดไปเรื่อยๆแล้วกัน
ตัดไปเรื่อยๆใช่ไหม ยก
<laughs>
เห็นไหม
เออ
ลูกค้าก็เป็นอย่างนี้ไง
เท่ดีเท่ดี
ถึงบอกว่าทำงานกันนะ คิวกันตายเลย
ชิลดีอะ ตัดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพอใจเท่าไหร่เดี๋ยวบอก
ไม่ใช่ปัญหาไงไม่ใช่ปัญหาของช่างช่างไม่รีบ
บางทีนี่คนตัดไม่รู้จะเอาทรงไหนวะ ตามสบายพี่เลย
<laughs> แล้วแต่อย่างงี้ครับ
ไม่เป็นไรช่างก็ไม่รีบมาเจอกันพอดี แข่งรีบปะนะมึงอะ มึงห้ามรีบนะ เกินกันตั้งแต่ปอเตรียมถึงป.6 นะ
อืม
โอ้โหปอเตรียมเก่าจัด
อนุบาลครับ
อนุบาลเขาเรียกปอเตรียมสมัยก่อนเรียกปอเตรียม
อืมเดี๋ยวนี้เป็นอนุบาล
ขึ้นปอเตรียมหนึ่งปีใช่ไหมแล้วขึ้นป.1 ป.2 ป.3 เดี๋ยวนี้นะอนุบาล1 อนุบาล 2อนุบาล3กว่าจะไปโรงเรียนกันได้อะ
หนึ่งสองสาม
เตรียมก่อนนะ
สมัยก่อนปอเตรียมคือเตรียมไงเตรียมตัวจะขึ้นป.1 ไง
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว นี้หลาย
เตรียม
เดี๋ยวนี้โอ้โห
เตรียม
เดี๋ยวนี้เตรียม
ตั้งแต่ออกอะแค่ตั้งแต่คลอดอะเข้ากันแล้วเนอร์เซอรี่แล้วไง
ใช่
เด็กสมัยใหม่อะ
เตรียมก่อนขึ้นอนุบาลนะ
เตรียมเยอะไปแล้ว เมื่อเช้าดูไอ้นี่ว่ะที่ว่า homeschool อะ เรียนด้วยตัวเองอะ ชอบเลยนะชอบไม่ชอบไอเดียของไอ้พ่ออะพ่อเด็กอะนะ คนคิดมันก็มานั่งเล่าให้ฟังว่ามีคนสอบถามว่าเป็นยังไงเรียนด้วยตัวเองอะนะตอนนี้ลูกมันเรียนป .4 คนนึงแล้วก็อีกคนปอะไรไม่รู้เรียน2คนไม่ต้องไปเรียนอยู่บ้านเรียนเหมือนเรียนออนไลน์แหละแต่ก็คือดีกว่า
อืม
ดีกว่าแต่เนี่ยคือคนพ่อต้องมีความสามารถด้วยไงพ่อกับแม่ต้องมีความสามารถสูงหน่อยเพราะว่ามันต้องควบคุมเด็กให้ได้แต่เรียนแค่วันละ2
อืม
ชั่วโมง เห็นไหมอันนี้คือความต่างนะ
แต่มันได้ผลดีไง
ได้ผลดีด้วยแล้วไปส่งไปสอบก็ได้เหมือนกันแม่เลยได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลด้วยนะ
อืม
เพราะว่าไม่ต้องไปจ่ายให้โรงเรียนคือโรงเรียนรัฐบาลจะได้เงินสนับสนุนจากรัฐต่อหัวต่อคนนะเนี่ยเขาได้เงินไปต้องเยอะนะนี่อันนี้ไม่มีใครรู้นะพอเรามาเรียนเองรัฐบาลจ่ายเงินเรานะเพราะถือว่าเราสอนเยาวชนของประเทศ
อืม เดี๋ยวนี้ต้องปรับเปลี่ยนเนาะอย่างเงี้ย2
อืม
ปีแล้วเนี่ย
อืม
อืม
เนี่ยเนี่ย
เด็กเรียนไป
แต่ก็คือไม่ด้วยบาเรายาก
อืม
ศักยภาพพ่อแม่ต้องสูงไงถ้าจะมาอย่างพวกเราเนี่ยดูกันมากไม่ดูกันมากอย่างเงี้ยตายเลย
ใช่ แล้วส่วนมากมาเราพ่อแม่ทำงานกันเนาะ
เออ อ่าใช่ใช่ใช่อันนั้นแบบว่า
เยอะ
พ่อแม่ก็ทำงานอยู่บ้านไงอะไรประมาณนี้ไงเขาก็เลยสอนลูกเขาได้อะไรเขาได้อันนี้คือมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละครอบครัวต้องครอบครัวพร้อมจริงๆเรียนวันละ2 ชั่วโมงที่เหลือก็ให้ทำกิจกรรมแล้วก็ถ้าเกิดทั้งนอกอ่ะเขามีกิจกรรมอะไรก็เอาลูกไปร่วมเพราะบางคนจะบอกว่าก็เรียนที่บ้านเด็กมันไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเงี้ยบอกเขาบอกไม่จริงเพราะว่าเขาส่งลูกไปทำกิจกรรมร่วมกับเด็กบุคคลภายนอกอ่ะ มีเพื่อนเยอะกว่าอยู่ที่โรงเรียนอีกเพราะอยู่ที่โรงเรียนมีเพื่อนแค่ห้องเดียวแต่พอไปกิจกรรมข้างนอกอ่ะมันได้เพื่อนหลากหลายใช่หลายคนหลายเขาบอกว่าดีกว่าอันนี้มุมมองของเขาอะนะที่เขาสอนอะนะเราก็บอกเออ
เจอคนอื่นด้วย
เออจริงว่าเวลาเขาพูดอะนะ ได้เพื่อนหลากหลายได้คนหลายความคิดเด็กมันพัฒนาไปไวกว่า แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้แค่ถ้าทุกคนไง ได้เฉพาะบางคน เจ๊เสร็จแล้วใช่ไหมไอ้นี่
ครับ
เขาจะเรียก สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์เด็กมาแล้วนะลูกศิษย์ที่แนะนำมาแล้วครับเริ่มเรียนวันจันทร์ครับ ถอดได้ บางได้นะข้างบางได้นะ
อ่า ลูกน้อยเพิ่งออก
อืมอืม ดูแล
นะ สั้นๆแล้ว
เออ ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ชาย เพื่อนละ เพื่อนเล่นพาเที่ยว
คนสอง
อืม
คนโตผู้หญิง
อืม ดีแล้วพี่สาวน้องชาย ดี พี่ชายน้องสาวไม่ได้เรื่องเลย พี่ไม่ดูแลน้องเลยอะ บอก พี่กายสอนการบ้านน้องหน่อยสิ กายยังทำเองเลยทำไมต้องไปสอนมัน <laughs> นี่กาย ไอ้ลูกชายเป็นไงคือเก่งไง
อ๋อลูกชายคนโตไหม
เออลูกชายเก่งคนโตเก่งฉลาดไอ้อัจฉริยะเรียนเก่งทุกอย่างไง อีน้องนี่ไม่ได้ไงไม่ถึงไง เราก็เลยเออไหนๆมันก็เก่งมันก็สอนน้องหน่อยไม่ ต้องหัดทำเองต้องอะไรเองอะไรเองเออก็สมอย่างที่มันว่าแหละ
ต้องให้เก่งเองด้วยไง
เออบอกมึงเก่งนะเดี๋ยวเวลามึงเรียนจบนะ มึงไม่เก่งทำงานอีกทีนะมึง <laughs> บางคนเก่งเรียนไง
อืมเก่งเก่งวิชาการ
ทำงานไม่ได้เรื่อง เออวิชาการไงเก่งสอบได้ ทุกคนภาคภูมิใจ <laughs> เดี๋ยวทำงานไม่ได้เรื่องนะเดี๋ยวโดน แต่ไม่ได้พี่ไม่ได้สนใจลูกไงเพราะว่าถึงเวลาเรียนพี่ก็ คืออยู่ช่วงวัยเขาอะเนาะ
อืม
วัยเรียนก็เรียนบอกทำงานมันคนละเรื่อง ทำงานมันต้องมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ คนเก่งเรียนถ้าเขาไปในทิศทางที่ถูกของเขาก็มันก็ไปได้ไกลเลยนะ เป็นหมอเป็นด็อกเตอร์เป็น
มันก็จะต่อเนื่องกับที่เรียนนะพี่
มันไปต่อยอดกัน
ใช่
ถ้าพวกเก่งๆเลยนะ
ใช่
เหมือนแบบ
เออแต่มันจะเดินไปหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อ่า
ตอนนี้จะไปญี่ปุ่นอย่างเดียวเลย
เก่งนักก็คุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่มันต้องอยู่อาชีพที่ว่าไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครไง
เออ
อย่างพวกหมอเนี่ยเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครใช่ไหมเขาก็ทำงานของเขาไปอะไรไปอยู่คลินิกตัวเองไปอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยยุ่งกับใคร แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วพี่จะให้มันเน้นภาษา เน้นภาษาเก่งๆจะให้ไปนอก ไม่ให้อยู่ไทยอะ พี่จะได้ไปเที่ยวด้วยไง <laughs> วางแผนส่งลูกไปเพื่อตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวกันไกลนะไม่ได้ ต้องของซิลด้าเท่านั้นนี่ กรรไกรซอยบางเหรอหรืออะไร
ครับพี่
เออ
อ๋อเดี๋ยวลงช่องข้างหลัง
ซอยให้มันกลืนกันเฉยๆซอยบางจุดเขาเรียกบางจุด แห้ง
เนี่ยตรง
มึงไปโดนมาเหรออีรอยเนี้ย แผลเหรอ อีรอยนี้นะที่ว่า